สวัสดีจ้า มื้อนี้ออสิพามาเฮ็ดราดหน้าหมูหมักกับผักรวมมิตรนะจ้ะ ผักกะมีอยู่ 3 อย่างนี่แหละจ้ะ เฮามาเฮ็ดกันเลยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้สันคอหมูนะจ้ะ ประมาณ 700 กรัมจ้ะ หรือ 7 ขีด ออก็สิมาหั่นสไลด์จ้ะ หั่นบาง เท่าที่เฮาจะหั่นบางได้แหละจ้ะ หั่นไปเลยจ้ะ เฮาหั่นหมูเสร็จแล้ว เฮาก็สิมาหมักหมูกันต่อเลยนะจ้ะ อันนี้ไข่ไก่เด้อจ้ะ ไข่ไก่ 2 ฟองจ้ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะจ้ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะจ้ะ ตามด้วยผงปรุงรส 1 ช้อนชา แล้วออสิใส่น้ำมันบักกอก 1 ช้อนโต๊ะจ้ะ ผู้ใดมีน้ำมันงาก็ใส่น้ำมันงาก็ได้เด้อจ้ะ จั่งค่อยหอม อันนี้ก็สิคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ สูตรนี้สิไปเฮ็ดหมูจุ่มหรือเฮ็ดราดหน้าหรือเฮ็ดอย่างอื่นก็ได้เด้อจ้ะ สูตรนี้หมูหมักมันจะนุ่มจ้ะ ออก็สิเก็บผักไว้ในตู้เย็นจัก 2 ชั่วโมงเนาะจ้ะ แล้วเฮาก็สิมาหั่นผักกันต่อเลยเนาะจ้ะ ผักออก็สิมีแครอท มีบรอกโคลี แล้วก็สิมีข้าวโพดจ้ะ ข้าวโพดนี่ได้เป็นข้าวโพดกระป๋องเนาะจ้ะ อยู่นี่เนาะ ออก็สิมาหั่นแครอทประมาณ 350 กรัมเนาะจ้ะ หั่นบางเลยจ้ะ แล้วก็ข้าวโพดอ่อนจ้ะ ฝักข้าวโพดอ่อน 200 กรัมจ้ะ หั่นเฉียงจ้ะ อันนี้บรอกโคลีจ้ะ ออสิใส่หัวหนึ่งเลยจ้ะ อันนี้พันธุ์บรอกโคลีพันธุ์ใดบุจ้ะ เอิ้นบ่ถูกเนาะจ้ะ แต่ว่าอันเห็นมันงาม ออก็หั่นผักเสร็จแล้วเนาะจ้ะ ก็ได้ประมาณนี้จ้ะ ออก็สิมาสับกระเทียม 2 กีบเนาะจ้ะ สับให้ละเอียด อันนี้ออสิต้มน้ำร้อนนะจ้ะ แล้วก็ใส่เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ ออสิเอาผักบรอกโคลีน่ะมาต้มไปก่อนประมาณ 2 ถึง 3 นาทีจ้ะ ต้มไปให้มันสุกสักพักหนึ่งแล้วก็ออสิต้มแครอทตามต่อเลยจ้ะ ใส่แครอทลงไปแล้ว เฮาก็เช็คเบิ่งว่าแครอทสุกประมาณ 80% แล้วออก็เอาข้าวโพดเนาะจ้ะ เอาพอมาลวกๆจ้ะ ข้าวโพดมันพร้อมที่จะกินได้แล้วจ้ะ อันนี้ก็มาเฮ็ดกันเลยเนาะจ้ะเนาะ ออก็สิใส่น้ำมัน 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เทียมสับลงไปจ้ะ อันนี้ออสิใส่เต้าเจี้ยวลงไปผัดนะจ้ะ 3 ช้อนโต๊ะจ้ะ เต้าเจี้ยว ผัดให้หอมนิดนึงจ้ะ พอให้กระเทียมมันเหลืองหอมนิดนึง แล้วออก็สิเอาหมูที่เฮาหมักไว้นะจ้ะ ออกมาจากตู้เย็น เอามาผัดเลยจ้ะ เอามาผัด ผัดให้หอมจ้ะ ผัดให้เข้ากันกับเต้าเจี้ยวนะจ้ะ พอผัดได้สักระยะหนึ่งแล้วนะจ้ะ หมูสุกประมาณ 50% แล้ว ออก็สิเติมน้ำเปล่าลงไปจ้ะ ออเติมน้ำเปล่าประมาณลิตรหนึ่งจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วออก็สิมาปรุงเครื่อง ก็สิมีน้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยผงปรุงรส 1 ช้อนชา ตามด้วยน้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะจ้ะ อันนี้เราบ่ต้องปรุงหลายจ้ะ เพราะว่าหมูเราหมักอยู่แล้ว หมูเรามีรสชาติอยู่แล้วจ้ะ อันนี้ปรุงเพิ่มไปนิดนึงนะจ้ะ ออก็สิตุ๋นไปจนหมูสุกดีแล้ว ออก็สิเอาผักที่เราต้มไว้น่ะจ้ะ เอามาใส่ การที่เราจะต้มผักก่อนน่ะ มันเฮ็ดให้สีสันของผักน่ะจ้ะ มีสีสันงามขึ้นจ้ะ ผักก็สิบ่เละจ้ะ เราก็เคี่ยวไปอีกสักพักระยะหนึ่งจ้ะ แป๊บหนึ่ง บ่ถึง 5 นาทีจ้ะ แล้วเราก็สิเอาแป้งข้าวโพดนะจ้ะ ละลายน้ำ แป้งข้าวโพด 3 ช้อนโต๊ะ ผสมน้ำจ้ะ ละลายน้ำ แล้วเราก็สิมาใส่ในราดหน้าจ้ะ ให้มันข้นขึ้นนิดนึงจ้ะ เราก็ตุ๋นไปอีกประมาณนาทีหนึ่งจ้ะ เราก็ตุ๋นไปจนกว่าแป้งข้าวโพดเราจะสุกเนาะจ้ะ นี่เราก็ได้แล้วจ้ะ แป้งข้าวโพดมันก็เหนียวข้นขึ้น ตอนร้อนน่ะยังบ่ข้นปานใดจ้ะ แต่พอตอนเย็นแล้วมันจะข้นขึ้นเห็นได้ชัดเลยจ้ะ อันนี้เราก็เสร็จแล้วจ้ะ ราดหน้าหมูหมักนุ่มๆเด้อจ้ะ กับผักรวมมิตร มื้อนี้ออสิกินราดหน้ากับเส้นมาม่านะจ้ะ ออมักกินกับเส้นมาม่า บ่เน้นเส้นจ้ะ เน้นเครื่องข้างบนจ้ะ เน้นเครื่องราดหน้า ออก็สิใส่พริกป่นตามที่เรามักเลยจ้ะ แล้วก็สิใส่น้ำส้มสายชูลงไปจ้ะ ก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน ผู้ใดมักหวานก็เติมน้ำตาลได้เลยจ้ะ ออว่ามันพอดีแล้วจ้ะนี่ กลมกล่อมดีแล้วจ้ะ เพิ่มแต่พริกกับน้ำส้มสายชู อันนี้ก็พร้อมกินแล้วจ้ะ มาจ้ะ มากินนำกันจ้า